ชาวราศีพิจิก ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วน ก่อนที่คลิปนี้จะโดนลบ เพราะว่าในคลิปนี้นั้นเป็นคำทำนายจากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก ได้ทำนายทายทักเตือนออกมาตรงกันว่า ชาวราศีพิจิกนั้นไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการงาน ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภ และดวงทางด้านความรักของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงมาก ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ดวงของท่านนั้นในเดือนนี้ไม่ว่าจะทำการงานอะไร ก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีแบบรั้งเอาไว้ก็ไม่หยุด ฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่ จะเปลี่ยนจากดวงที่ร้ายๆ ให้กลับกลายมาเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี จนทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว จากเมื่อก่อนจากที่ตัวของท่านไม่เคยมีอะไรเลย แต่นับจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นอำนาจวาสนา ก็จะหลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจะลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าปัจจุบันนี้ตัวของท่านจะมีโรคภัยอะไรอยู่ โรคภัยเหล่านั้นก็จะหายไปหมดทุกอย่าง และไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็ไม่กล้าคิดที่จะมาใกล้อีกต่อไปแล้ว
ท่านใดที่เกิดในราศีพิจิก สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่ ปลายเดือนนี้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีพิจิก บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงาน จะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้น ห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดในราศีพิจิกนั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านไม่เคยได้ ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมี ท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้นั้น เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ สวัสดีครับ คนที่เกิดในราศีพิจิกทุกท่าน ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายทายทัก เกี่ยวกับชาวราศีพิจิกเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้น จะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าเดือนนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีพิจิกนั้นได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นั้น ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยร้ายๆ จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี จะกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทอง ที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้น ไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ในเดือนนี้ ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะร่ำรวย หรือว่าจะทำธุรกิจใด ๆ ก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีพิจิก ในเดือนนี้ได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่าในเดือนนี้นั้น ตัวของท่าน จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอด คนที่เกิดในราศีพิจิก ดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้าย ราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงทางด้านการเงิน และดวงทางด้านการงาน ของท่านที่เกิดในราศีพิจิก ดวงทางด้านการเงินของชาวราศีพิจิกนั้น หลังจากในเดือนที่ผ่านมา การเงินอาจฝืดเคืองบ้าง พอตกมาเดือนนี้นั้น การเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงสุดๆ แทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงการเงินของท่านในเดือนนี้นั้น ได้เข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐี ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน จนทำให้ตัวของท่านนั้น มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ ดวงด้านการงานของท่านที่เกิดในราศีพิจิก เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้น ต้องบอกลาความจน เป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้น ต้องบอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆ กันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้า ก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องปัญหาต่างๆ ที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็ก หรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆ คลี่คลายจางหายไปแล้ว และหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านราศีพิจิกนั้นยังรู้สึกว่าทำยังไงดวงก็ยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น อาจารย์อยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะอยู่ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านอยากจะให้ดวงดี อยากจะให้ดวงเฮง อยากจะให้ดวงเปิด ให้ตัวของท่านนั้นทำตามนี้ ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า สาธุ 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 สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย โอม สาธุ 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 นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไป แบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเทอญ และเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้ตัวของท่านนั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะอยู่ในอดีตชาติ หรือว่าปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้ทุกท่าน ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้พบเจอแต่ความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้มีแต่ความสุข ไม่ว่าจะอยู่ช่วงอายุไหน ก็ขอให้หายจากโรคภัย เงินทอง ไม่ว่าจะอยู่สวรรค์ชั้นไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาที่อยู่ทุกชั้นฟ้า จงลงมาคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ